อาศักดิ์จึกสวัสดีครับพี่น้องนี่ล่ะ สิพามาหาไอ้หนุ่มปลาปากเราอีว่ามารีวิวห้องเล่าให้เบิ่ง
มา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 อันนี้เป็น เขาเอื้อนใน อพาร์ตเมนต์ก็ได้ไป
เออ
อันนี้ มีสี่ล็อกมันบ่นี่สี่ล็อก ล็อกหนึ่งมันนี่มีสองห้องนอนเด้
เออ
สองห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำ
พาเขาไปเบิ่งหน่อยพาเขาไปเบิ่งหน่อย
เขาว่ามา
อยู่คิบบุตรเลยครับนี่
คิบบุตซ์yotvata ครับโยตา
โยตะ
ใต้สุดใกล้ๆอีรัตพุ่นละ
ใต้สุด
อันนี้ก็ไปเบื้องทางพี่ก็ทั้งใต้กันถึงกัน
ไปเบิ่งทางพี่ครับห้องครัว หันสิคืออยู่โลตันบ่ อยู่คือโลตันโอ้ยอุกหุกอยู่
นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องไงทางนี้
ห้องไง
เขามาในห้องครัวดิ
ห้องครัว
นี่ห้องครัวแล้วก็จะมีห้องนึง นอนคนละห้อง
นอนคนละห้อง
ครับ
สนุกปันยัง
นอนนำกันบ่ได้ดิ
บ่ <laughs> นี่แหละครับห้องอยู่ห้องนอน
มันนอนบ่ได้มันโกน อันนี้คือห้องน้อยอีกห้องใหญ่ต่างหากใหญ่กว่านี้
ห้องใหญ่อีกต่างหาก
แม่น
โอ้
ห้อง แอร์เย็นพัดลมมีเปิด
สะอาดสะอาดเนาะ
สะอาดสะอาด
นะฮะอยู่มองบ่ค่อยอยู่นะ
ผมว่าจะเป็นตู้เย็นก็ให้
แกงพะโล้เด้อนะ
ลืม
เฮ็ดได้กินครับนี่โอ้แกงพะโล้
พะโล้พะโล้พะโล้ครับ
พะโล้
พะโล้โคราชได้ดิครับ
พะโล้โคราช
ครับ
อำเภอใดครับโคราชนี่
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มาอยู่ได้ปีแล้วครับ
สี่ครับ
4 ปีโอ้ไก่ครบแท็กแล้ว
ครับ
เหมือนครับกับข้าวกับน้ำเพิ่น กินข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าฟรีครับนี่
ข้าวเจ้าครับ
ข้าวเจ้าฟรี
เบิดกับบอกเฒ่าแก่มาส่ง
มีแต่ของฟรีเนาะอยู่นี่
โอ้มีแต่ของฟรีเด้
เฮ้ยห้องไหนพาไปเบิ่งใหม่อีกแล้วมัน
ข้างบนไปโทษด้วย
ได้พาไปเบิ่งเบิดแล้วนะว่า ข้าพาขึ้นฮอดภูไว้ซั่นมื้อนี้
จะพาขึ้นไปเบิ่งพุ่นละ อันนี้ตู้เย็นส่วนรวมนี่
เปลี่ยนส่วนร่วม
คือว่าเขาจะเอามาแช่หยังก็ได้ มีผลไม้ก็เดี๋ยวผมเตรียมไว้ให้เจ้าอยู่
โอ้ผลไม้ครับมีเบิด
ผลไม้
ของอยู่ของกินหลายครับหลายคุณ
เนื้อเขาว่ามันเหลือจากห้องที่ว่าห้องมันตู้เย็นมันน้อยเขาก็มาแช่
ของส่วนตัว
อยู่นี่ ไปครับนี่ไป เป็นเบิ้งทั้งเทิงก่อน
เบิ่งถึงครับซ้ำอพาร์ตเมนต์ครับ อยู่บ้านก็บ่ได้นอนดีก็บ่ได้นอนห้องแอร์ว่าซั่น คันบ่มานอกก็บ่ได้นอนห้องแอร์
อยู่นี่บ่มันบ่มีแคมป์เขาบ่ให้แคมป์เขาให้นอนแบบนี้เลย
นอนแบบนี้คุณนับบรรยากาศ ที่กกไม้กกไรอย่างเงี้ยครับต้นยุ่งเหมือนกัน <laughs> ต้นยุ่งหมดที
ครับ ต้นพะยุงเลย ต้นพะยุงไง
เรียบต้นโพ
ต้นโพบ้านเฮา
คุณครับสิพาอีกห้องหนึงครับ
อันนี้ของตู้ไฟนี่
อยู่ นี่ว่าห้องใหญ่
อันนี้ห้องไฟ อันนี้ห้องครัว
ห้องครัว
มาเบิ่งก็ได้นี่
โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยวะ
เนี่ย
โอ้โทรทัศน์เขาก็มีให้เบิดบ่
มีใครนะเน็ตข่อยตัดข่อยบ่ได้เปิดเพลงหรือเปล่า
เพิ่นครับห้องเพิ่นบรรยากาศ
นอนเดียวครับนี่
นอนผู้เดียว
อันตู้เย็นน้อยๆเนี่ยใส่เบียร์อย่างเดียวนี่
<laughs> ใส่เบียร์ไปกินครับย่ำแก่ย่ำถอนเนาะเดือกงาน
เบียร์เบิดแล้วอ่ะหมู่เขาบริจาคหมู่เหลือแต่นี่ละ
<laughs> เออเดี๋ยวตะนุ่ม
<laughs>
ไปแก่ตอนเช้านุ่มก็ได้
เอาไว้แก่ไว้แก่ว่าได้แก่อยู่
นี่ครับตอนนี้เวลานี่ครับ 17:21 เวลาท้องถิ่นอิสราเอล
ประมาณนี้แหละห้อง กับ
เบิดระบอนมีหมองได้อีกอยู่อ่ะ
บ่ มีก็มีนี่นะครับออกมาก็เป็นห้องครัวนี่แหละ
ของครัว
แม่นนี่ก็นั่นก็เป็นห้องหมู่คือห้องน้อยคือเบิ่งคือห้องนั่น
ห้องนั้นก็ห้องนอนกันมันบ่น่ะ
ครับห้องนอน
อ๋อห้องนอนด้วยกัน
หมู่เขานอนแต่ก็จะมีตู้เย็น แต่จะมีห้องครัว ก็จะไปเป็นห้องน้องห้องน้ำส่วนตัวแบบจังซี่ล่ะ
เอ้ยห้องน้ำครับ โอ้ยอยู่โลตันบ่เป็นจังซี่ไหม
โอ้อยู่โลตัสอยู่มองน้องคอยนี่ บางนึงตีนถีบไว้จะเข้าเขา กูเขาอยู่
<laughs>
ก็มี ได้ตีนได้ดันไว้เลย
จักคนมันหลายเนาะอยู่หั่น
แม่น
มี3ห้องนึงไหม
แม่นครับ
คน30กว่าคนเหมือนเนาะ
มันคนมันหลายเดี๋ยวนี้มันสะดวกเด้
เอาอันอยู่ใต้เตียงมายังใต้บ่อนนอนนั่นใต้เตียงนี่
นี่บ่ครับไอ้การละเล่นมันเป็น
โอ้กันได้เด่น
การละเล่นของคนไทยไหม
โอ้ มันต้องของมันต้องมีเห็นบ่นี่
เออมันต้องมีเด้แนมบ่นี่
โอ้ย
มันมีเด้ มีอันเดียวบ่พอเด้ โอ้มันมีหลายเลยเบิ่งมันก็แม่นบ่ได้นี่
ถ้าทั่วภาคใต้ครับมาโดดอิสราเอล
ครับ อันนี้ก็สิเป็นพระเจ้ามันต้องมีอันนี้แน่ๆนี่เละเตะกูลุงซุบซีมว่าเดี๋ยวไปโอ้ย
โอ้ยคุณ คักก็ยังคุณตะบาตะเปิดออกกระเด็นเดี๋ยว
เปิดออกก็แล่นแล้วเขาเลือกเขาเอื้อนลูกของนะ
อยู่ของ
ของมันดิ้น ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้นะครับมัน โอ้
ครับครับเอามาเบิ้งบรรยากาศข้างนอกก็ได้ครับ
นะครับบรรยากาศข้างนอกเข้ากันก็สิละอยู่แบบ กระซ้ำอยู่บ้านเฮานะครับอยู่จังซี่ก็ได้ บรรยากาศครับประเด็นน้ำกระเจ้า มาคิวบูด yotvata แต่ของอยู่ โลตันครับ อยู่ผุนก็มีบรรยากาศจังซี่ครับ เคยเป็นอุฮุกจังไดบุนี่บรรยากาศต่างกันอยู่ครับ
ครับแล้วก็จะพาไปเบิ้งไอ้หลุมหลบภัย
หลุมหลบไฟ
เวลาเกิด สงครามเสียงดังเสียงหวอดังจังซั่นสิ
เสียงบ่ดัง อยู่ไกลอยู่บ่
เนี่ยอยู่นี่อยู่ใต้ผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้ง
ขี่ย่านไปบ่
บอกย่างไปหลุมหลบภัย คือโยตานคือตุข่อยบอกของตุข่อยเนี่ยมันหนาเด้ หนา
โอ้นี่วะ
มีแอร์พร้อม
โอ้
เสื้อผ้ามีให้ใส่ ย่าง
เขาคือล็อกไว้อยู่นั่น
แล่นลงไปตะกังเกงในกุญแจนมข่อย
บ่
แล่นลงไปตะกังเกงในก็ได้ ไปใส่เสื้อผ้าทั้งใต้
บ่ เดี๋ยวเพิ่นสิพาไปลง
เดี๋ยวมีการ ญาติ
หลุมหลบภัยครับ มีอยู่ทุกคิวบูธนะหลุมนี่
อันนี้หลุมหลบภัยของโยต้ามันเกิดสิมีประมาณนี้นะ
ได้ใส่เครื่องบ่ล่ะทำไม
ก็ได้ใส่อยู่สองเทื่อแล้วครับ
บ่
แล่นหมูดุหมูต่ำลงมา
นี่ครับ บรรยากาศหลุมหลบภัย โอ้หนาแน่นอยู่เลิกอยู่เนาะ
ครับ ลึกดิ เปิดไฟ
โอ้ มีหลายจุดอยู่รอบเนาะ
เนียน
โอ้
แล้วเปิดไฟก่อน
นี่ครับ
อุ่นรภัย
สภาพหลุมหลบภัยนี่ครับเสื้อผ้าก็มี
เร็ว
มองอยู่มองเต้า
คือกันกับพี่ไทยนี่คือแล่นลงมาปุ๊บนี่สิปูผาเลยเด้
เออ
บ่ได้เฮ็ดหยังเด้
เห็นให้ลูก
ปูผามาแล้วก็ <laughs> ว่า ก็สิยิงกันตุ้มตามกันซ่ามันมีแต่กูเต็งตำเต็งเอียวอย่างเดียวดูเขา
เฮ้ยพี่ไทยนี่คัก
เออ ยิงกันตุ้มตามกันซ่าเห็นหัวได้สุมกันแล้วก็คือแบบว่า อ่านะมันต้องหาแนวคลายเครียดเด้
อันนี้ห้องยัง
นะครับ อันนี้เป็นห้องพวกห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำบ่เข้าไปหรอก
ครับ
เตรียมน้ำให้เขาเจ้าก็เตรียมไว้เบิดเนาะ
เตรียมเบิดเสื้อผ้าครับผม
นี่ครับเสื้อผ้า มักข่าวก็เบิ่งข่าว
ครับเบิ่งมีทีวีมีแอร์มีหยังเย็น ถ้าบ่ได้นอนก็เอาผ้ามาตู้
คักขนาด
มีเบิด
คันมีผู้สาวลงมาได้เนาะนี่เนาะ
ได้ครับได้มันบ่มี
ผิดผิดแต่มันบ่มี
ฝรั่งเขาบ่มักเขาว่าเฮาหั่นแม่โพดเขาว่า
คุณเอาขึ้นไปคุณอวัน
ขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวผมปิดไฟ
เฮ้ย โอ้ มาอยู่นี่
นี่หลุมหลบภัย
หลุมหลบภัยของมันตรงนี้อยู่ทุกคิวบน โอ้ ครับ
เบิ่งครับบรรยากาศข้างนอก
บรรยากาศข้างนอก โอ้ยแค่นี้ครับคลิปนี้ก็มีหยังไง ขอบคุณเด้อครับเด้อ พี่น้องyotvataที่มาให้ถ่ายทำมื้อนี้